ตัวชี้วัดต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ หก มาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐนะคะ ตัวชี้วัดนี้ก็ร่วมดำเนินการขับเคลื่อนกันระหว่างสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ และ กลุ่มพัฒนาระบบบริหารนะคะ เป็นตัวชี้วัดที่ปีที่แล้วมี สอง ประเด็น แต่ปีนี้ก็จะตัดมาเหลือแค่ประเด็นเดียวนะคะ เรียนเชิญอาจารย์ธัญนันท์แก้วเกิดค่ะ เป็นผู้ชี้แจงเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ สวัสดีนะคะทั้งท่านผู้ประชุมในห้องประชุมแล้วก็ทางเขตพื้นที่นะคะเอ่อในส่วนของมาตรการการลดและคัดแยกขยะมูลฝอย ในหน่วยงานของภาครัฐ เราทำมาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าหน่วยงานทุกทั้งหมดทั้งในเขตพื้นที่เองเนี่ยเริ่มรู้และเข้าใจแต่อาจจะมีการอะไรเปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนคนที่รับผิดชอบเราขอมาทบทวนกันนิดนึงนะคะในส่วนของการดำเนินกิจกรรมในเรื่องของขยะมูลฝอยเป็นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่พูดถึงเรื่องของการดำเนินการสร้างการเติบโตที่มีคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีและในส่วนนี้เนี่ยทางกรมควบคุมมลพิษได้กำหนดเป็นตัวชี้วัดหนึ่ง ให้กับทุกหน่วยงานที่จะต้องดำเนินกิจกรรมเอ่อเรียนว่าเท่าที่ผ่านมาปีที่แล้วที่เราดำเนินการในภาคในการประเมินสพฐได้คะแนนถึง เก้าจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นเราเองเราภูมิใจในทั้งทั้งทั้งระบบในการทำงานของพวกเราว่าเราสามารถดำเนินการเกี่ยวกับการดำเนินการเรื่องการการคัดแยกขยะได้ถูกต้องทีนี้ในเรื่องของการดำเนินงานเรามองว่าการดำเนินงานที่เรามองเป็นขยะเนี่ยมีอะไรบ้างขยะมีสี่ประเภทก็คือขยะที่เราส่งกำจัดได้ ขยะที่เป็นพลาสติกหูหิ้วที่เราเจอกันประจำทุกครั้งพลาสติกที่เป็นขยะที่เป็นใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือเขาเรียกว่า single use ใช้ต่อไปไม่ได้ขายไม่ได้ดำเนินกิจกรรมอะไรไม่ได้แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือคือโฟมซึ่งในหัวข้อสุดท้ายคือหัวข้อที่สี่เนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญที่สพฐไม่ได้คะแนนเต็ม เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเรากำลังมองว่าทำอย่างไรที่เราจะช่วยกันทำให้ตัวชี้วัดนี้ได้คะแนนทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะเพราะนั้นในข้อหนึ่งเรามีเรื่องของการจัดทำแผนการลดคัดแยกขยะ ถ้าเขตพื้นที่มีการดำเนินกิจกรรมโดยการจัดทำแผนขึ้นมา ผู้รับรองก็ให้คะแนนท่านแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานอะไรบ้างที่เราไปดูกัน เราดูเรื่องของแผนปฏิบัติการเราดูเรื่องของการมอบอำนาจ พอท่านส่งข้อมูลตรงนี้เข้ามาในระบบ ผู้รับรองก็จะให้คะแนนหนึ่งคะแนน ในหัวข้อที่สองการคัดแยกขยะมูลฝอยเพื่อนำไปจัดการอย่างเหมาะสมถูกต้องตามหลักวิชาการไม่เกิดเป็นขยะมูลฝอยที่จะคัดแยกแล้วกลับมาใช้อีกหรือไปรวมกับที่อื่นนะคะเช่นเราสามารถทำเป็นขยะรีไซเคิลขยะอันตรายหรือขยะทั่วไปตรงนี้วิธีการเก็บรวบรวมหรือการให้คะแนนก็คือเมื่อท่านถ่ายภาพการดำเนินกิจกรรมของเขตพื้นที่ ส่งเข้ามาในระบบท่านก็ได้อีกหนึ่งคะแนน ตัวที่สามก็คือมีป้ายประเภทของการจัดคัดแยกขยะ มีถังขยะที่ชัดเจน ใครมาสามารถ ทิ้งได้ถูกที่ เราดูที่ไหนคะ เราก็ดูที่ภาพที่ท่านถ่ายรูป แล้วก็ส่งเข้ามาในระบบ สามข้อง่ายๆ ท่านก็ได้สามคะแนนนะคะ ข้อที่สี่ก็คือในเรื่องของการจัดทำสื่อรณรงค์ การจัดการขยะ ทำวิดีโอ อินโฟกราฟิก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ท่านคิดว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ได้ เรียนให้ทราบว่าปีที่แล้วสนกนะคะ ได้มีหนังสือเชิญชวนไปทุกเขตพื้นที่ให้ทำคลิปวิดีโอเข้ามา เราได้รับคลิปวิดีโอตอบกลับมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก เขต สองพันห้าร้อยแปดสิบหก คลิปนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเราได้รับการร่วมมือจากเขตพื้นที่เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคะแนนที่ท่านจะได้รับง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้คาดว่าเราจะเชิญชวนท่านอีก แล้วก็จะแจกใบประกาศเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปในกิจกรรมที่ห้า เรามีการรวบรวมมีจุดรวบรวมขยะอันตรายที่เหมาะสม ตรงนี้เนี่ยมีเขตพื้นที่สงสัยว่าเอ๊ะจะวางยังไง อะไรที่เราคิดว่าเป็นอันตราย ถ้าวาง ให้คนอื่นหยิบต้องได้ ก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัย เราก็หาจุดที่ไม่สุ่มเสี่ยง วางตรงไหนก็ได้ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปหรือทำเอกสารประกอบ ตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งคะแนนแล้วค่ะ ต่อไปข้อหก มีกิจกรรมให้ความรู้ในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ตรงนี้เนี่ยทางเขตพื้นที่หลายเขตก็ใช้เป็นการ ร่วมในที่การประชุมในของผอ.เขต หรือจัดกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อะไรก็ได้ค่ะ ท่านก็ถ่ายรูปกลับมาก็ได้อีกหนึ่งคะแนน กิจกรรมที่เจ็ดก็คือมีการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมในการนำขยะมูลฝอยไปทำ ประโยชน์ เช่นเราเอาไปทำปุ๋ย ทำน้ำหมักชีวภาพ ทำ อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านคิดว่า จะทำให้ไม่เกิดเป็นขยะในอนาคต เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อทำเสร็จแล้วท่านก็ถ่ายภาพกิจกรรมหรือรายงานผลเข้ามาในระบบก็ได้อีกหนึ่งคะแนน กิจกรรมที่แปดนะคะก็คือการลดใช้ถุงหูหิ้ว ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราประกาศเจตนารมณ์และเริ่มดำเนินกิจกรรมไปหลายเขตพื้นที่ถ่ายรูปส่งกลับมานะคะ มีใช้ปิ่นโต มีใช้ถุงผ้า มีใช้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าท่านได้คะแนนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดูก็คือเวลาที่ท่านเข้ามาในระบบก็คือมีรูปภาพ มีเอกสารประกอบ ส่วนข้อเก้าก็คือในเรื่องของกิจกรรมการลดแก้วพลาสติก ตรงนี้เนี่ยเราเห็นทุกๆที่ยกเว้นวันนี้เนาะ <laughs> เห็นทุกๆที่เพราะว่าวันนี้วันนี้เราเราเราต้องอนุโลมว่าช่วงโควิดเราจะไปใช้แก้วตรงนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงเพราะนั้นช่วงนี้เราอนุโลมให้แต่แต่พลาสติกแบบนี้ไม่ใช่พลาสติกอันตรายนะคะเราสามารถนำกลับไปใช้ได้อาจจะเติมน้ำได้อีก สองถึงสาม ครั้งหรือเอาไปเขาเรียกอะไรนะเอาไปทำเสื้อผ้าซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายหน่วยงานกำลังเริ่มเริ่มกลับมาใช้เอาไปทำเป็นผลิตจีวรผลิตเสื้อผ้าที่ทำจากถุงพลาสติกขวดพลาสติกหรือถุงพลาสติกได้เพราะฉะนั้นขยะพลาสติกที่สามารถยืดได้ ยังสามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้ แต่พลาสติกที่เราได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมหรือกรมควบคุมมลพิษที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยเขาจะแจ้งเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถนำมาเกิดประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกใช้เราสามารถซื้อได้ค่ะไม่ได้บอกว่าเป็นอันตรายหรือว่าเป็นขยะทุกๆเรื่องนะคะ และสุดท้ายในเรื่องของการใช้โฟมค่ะ ข้อนี้เมื่อกี้ที่บอกแล้วค่ะเป็นข้อสำคัญที่ถ้าเมื่อไหร่เขาเจอว่าหน่วยงานเรายังมีโฟมแม้แต่ชิ้นเดียวเราตก เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่พวกเราจะได้คะแนนเราก็เปลี่ยนค่ะกล่องข้าวเราเปลี่ยนเป็นปิ่นโตเราเปลี่ยนเป็นกล่องกระดาษ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายหน่วยงานโดยที่ในกรมเองเราก็เริ่มนำร่องทำงานกันกันในระบบเรื่องของการจัดการขยะกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ข้อนี้เป็นคะแนนที่ช่วยกับทั้งทั้งระบบสพทให้ได้สิบคะแนนเต็มณตอนนี้เราได้ เก้าจุดเจ็ดห้า เราอยากให้ท่านได้สิบเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะคะเพราะฉะนั้นในการดำเนินกิจกรรมในตัวชี้วัดขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ในคะแนนเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าคะแนนแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีข้อแยกไปคะแนนในข้อหนึ่งถึงข้อสิบท่านทำข้ออะไรก็ได้ไม่มีการผูกพันกันไม่จำเป็นต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพื่อให้ไปไต่ระดับท่านทำอะไรก็ได้รวมแล้วถ้าท่านเข้าไปในอยู่ในสมมุติว่าท่านทำสองประเด็นท่านไปอยู่ในหนึ่งคะแนนที่หนึ่งทำสามถึงสี่ได้คะแนนที่สองทำถึงห้าถึงหกได้คะแนนที่สามแต่ส่วนใหญ่พวกเราในเขตพื้นที่ทำในข้อห้าอยู่แล้วคือมากกว่าเจ็ดหรือแปดนั้นเราจะตกอยู่ข้อเดียวเท่าที่ที่ขอเน้นย้ำว่าทำอย่างไรเราจะลดในข้อสิบให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันตรงนี้เนี่ยเราก็ฝากว่าเราอยากได้คะแนนง่ายๆกับการดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการลดคัดแยกขยะเพราะฉะนั้นขยะไม่ใช่ขยะนะคะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะ ท่านวิทยากรคะเนื่องจากว่าทางกพลทำสไลด์ ตัวมันเบิ้ลค่ะเจ็ดแปดเจ็ดแปดประเด็นคะแนนที่ห้านี่ต้องต้องต้องเป็นอะไรคะ
เก้าขึ้นไปค่ะอ่าโอเคขอโทษค่ะสายตาไม่ดีเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นเก้าคะแนนขึ้นไปก็เราก็จะได้เต็มแต่ทีนี้ถ้าถ้าเราจะได้เต็มจริงๆแล้วทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเวลาเขาสุ่มค่ะเขาก็จะมาสุ่มเดินไปโดยที่เขาไม่บอกเราพอเขาเห็นกล่องโฟมปุ๊บเนี่ยเขาตัดคะแนนอยู่แล้วนั้นฝากเราว่าทำอย่างไรที่เราจะช่วยกันให้ ให้ดำเนินกิจกรรมนี้ได้ตอบโจทย์นั้นในในตัวคู่มือที่ทางกพลทำนะคะเอกสารจะอยู่ในหน้าที่ เอ่อเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปดนะคะท่านสามารถไปศึกษาต่อได้ทีนี้ฝากนิดนึงค่ะก่อนที่เราจะจบไป ในเรื่องของการรายงานตรงนี้เนี่ยเรารายงานเฉพาะใน เค อาร์ เอส เท่านั้นนะคะไม่ต้องรายงานไปที่กรมควบคุมแล้วให้เขาให้เรารายงานและดูเองและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมเท่าที่ผ่านมาปัญหาที่เราพบนะคะก็คือ กรอกข้อมูลไม่ถูกต้องจริงๆเรารู้ว่าเขตพื้นที่ทำงานได้ดีแล้วแต่ข้อมูลที่เอามาใส่ระบบอะค่ะ แทนที่จะใส่เฉพาะเรื่องก็ไปเอา เขาเรียกอะไรคะเอาเอกสารทั้งเล่มมาใส่ เลยทำให้เสียเวลาในการรับรอง ต้องเข้าใจว่าใน สองร้อยยี่สิบห้า เขตเนี่ย คนรับรองเรามีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะต้องมาเปิดหา หรือใส่ไม่ตรง คือมีข้อมูลแต่ใส่ไม่ตรงอะค่ะทำให้ท่านไม่ได้คะแนน บางเขตก็บอก เอ๊ะทำไมใส่แล้วทำไมถึงไม่ได้คะแนน ก็อย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาที่เราเกิดขึ้นคือใส่ไม่ตรงกับใส่เยอะเกินไปแล้วผู้หาหาไม่เจอเลยไม่รู้ว่าท่านจะเอาข้ออะไรใส่ นั้นก็ฝากด้วยว่าในการรายงานตัวตัวชี้วัดตัวที่หกไม่ได้ให้เรื่องยาก แล้วก็ขอให้เราช่วยกันดำเนินกิจกรรมให้ให้บรรลุ ตามที่เรามุ่งหวังนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณท่านอาจารย์ธัญนันท์แก้วเกิดมากนะคะที่ได้ให้ความชัดเจนกับเราในเรื่องประเด็นตัวชี้วัดที่หกนะคะ